ท่านผู้ชมครับ พามาสัมผัสกับ BMW Millennium Auto โชว์รูมที่พัฒนาการศรีนครินทร์นะครับ เป็นแนวคิดที่เรียกกันว่า Retail Next แห่งแรกในอาเซียนครับ และ Millennium Auto Group เนี่ยได้รับความไว้วางใจจากกระทรวงการต่างประเทศ และ BMW ประเทศไทย ในการจัดยนตรกรรมระดับหรูหราที่สุด เรียกว่ารถกลุ่ม APEC ให้กับผู้นำสูงสุดในการประชุม APEC ที่เพิ่งจบสิ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ รู้สึกยังไงครับที่ Millennium Auto เนี่ยนะครับได้รับสิทธิพิเศษสุดเลย ในการที่นำเอายนตรกรรม BMW i7 มาให้กับผู้เข้าร่วมประชุมใน APEC ครับ
ก่อนอื่นนะครับต้อง ขอบคุณนะครับทาง กระทรวงต่างประเทศนะครับที่ได้เลือกแบรนด์ BMW นะครับ Millennium Auto แล้วก็รวมถึง Six Car Rental นะครับที่เป็นผู้ดูแลแขกผู้มีเกียรติแล้วก็อาคันตุกะรวมถึงท่านผู้นำนะครับที่ เข้ามาใช้ การประชุม APEC ในบ้านเราสำหรับตัว i7 เนี่ยถือว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับเราตั้งใจที่จะนำมาเพื่อใช้สำหรับการประชุมในครั้งนี้ครับ
ทีนี้นอกเหนือจากกลุ่มของรถ APEC แล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมที่ทางเราจะมอบให้กับผู้ที่จะเป็นเจ้าของด้วยนี่คืออะไรครับ
ผมต้องการที่จะ ตามรอยของผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ตัดสินใจที่จะจองนอกจากได้สัมผัสการใช้รถเหมือนผู้นำแล้วก็ยังได้ประสบการณ์ในการลิ้มรสอาหารนะครับที่ทางเชฟชุมพลซึ่งได้รับเลือกเหมือนกันเป็นคนที่ดูแลเรื่องอาหารการกินในคืนที่ประชุมรวมถึงคุณรัตเกล้าอมรดิตนะครับมาร่วมขับร้องเพลงด้วย
แน่นอนมีคนสนใจเยอะมาก
สำหรับ Millennium Auto นะครับก็ทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นพระราม 4 ลาดพร้าว พระราม 3 ไอคอนสยาม สยามพารากอน รวมถึงสาขาน้องใหม่ที่พัฒนาการศรีนครินทร์นะครับก็อันนี้ในกรุงเทพนะครับหรือต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีภูเก็ตหาดใหญ่แล้วก็สุราษฎร์ธานีก็สามารถที่จะแวะเวียนมานะครับทดลองขับหรือนะครับสัมผัสรถตัวจริงได้ครับ